สวัสดีค่ะ ทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่ชมมีความบันเทิงฉบับติ่ง อี พี หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด มาฝากทุกคนกันค่ะ ความบันเทิงฉบับติ่ง อี พี หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด วันนี้ก็คือ ขยี้โมเมนต์ของไบรท์วินในคลิปเล่นเกมจับเท็จของแก๊ง เอฟ โฟร์ ค่ะค่ะ คลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเพราะความชอบความชิปความจิ้นส่วนตัวเท่านั้นไม่ได้มีเจตนาทำให้ศิลปินเสียหายแต่อย่างใดเลยค่ะ ค่ะทุกคนวันนี้ทาง Mint Magazine เขาก็ได้ปล่อยคลิปการเล่นเกมของแก๊ง เอฟ โฟร์ ออกมาให้เราได้ดูกันค่ะ คือในคลิปนี้ตอนแรกที่เห็นมากันครบแก๊งแบบนี้ พี่ชมนึกว่าจะไม่มีโมเมนต์ของไบรท์วินมาให้เราได้ขยี้กันซะอีก แต่ก็ยังว่าแหละค่ะ ก็คนเป็นแฟนกันนี่เนาะจะอยู่กันสองคนหรืออยู่รวมกับคนอื่นยังไงยังไงก็ไม่วายจะมีโมเมนต์ออกมาให้เราได้ขยี้ให้เราได้หวีดกันอยู่ดี ค่ะ งั้นวันนี้เราไปดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าเขาทั้งคู่มาหลุดโป๊ะอะไรให้เราได้เห็นกันบ้าง งั้นตามพี่ชมไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ การนั่งเล่นเกมกันในวันนี้น้องทั้งคู่จะต้องนั่งแยกกันนะคะ คือเขานั่งห่างกันคนละมุมกันเลยค่ะทุกคน แต่การนั่งคนละมุมก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อสายตาของพวกเขาทั้งคู่แต่อย่างใดทั้งคู่ก็ยังไม่วายที่จะคอยหันมองอีกฝ่ายอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะทุกคน ค่ะ และตอนที่ไบรท์จะต้องเล่นเกมโดยที่ใช้มือวางบนเครื่องจับเท็จ แล้วให้ทุกคนผลัดกันถามคำถาม ถ้าตอบความจริงเครื่องก็จะไม่ช็อต แต่ถ้าตอบโกหกเครื่องมันก็จะช็อตที่มือทันที คนแรกที่จะถามไบรท์ก็คือน้องดิว น้องดิวถามว่า ถ้าผมกับพี่ชอบคนคนเดียวกัน พี่จะยอมถอยให้ผมปะ ไบรท์รีบตอบทันทีเลยว่า หึ ไม่ ไม่ ไม่คือไบรท์ตอบแบบเร็วมาก ขนาดน้องตูยังพูดเลยว่าตอบเร็วมาก คือไบรท์ตอบแบบไม่ต้องคิดก่อนเลยอะทุกคน คือเหมือนไบรท์มีคำตอบอยู่ในใจอยู่แล้วว่าตัวเองรักใครชอบใครยังไงก็จะไม่มีทางถอยให้ใครเด็ดขาด ยังไงก็จะต้องจีบให้ติด และถ้าเป็นแฟนกันแล้วก็จะไม่มีทางเลิกก่อนแน่นอน คือในระหว่างที่รอดูอยู่ว่าเครื่องมันจะช็อตมือไหม สีหน้าเจ้าคนน้องก็คือลุ้นมาก ลุ้นว่าพี่มันจะตอบความจริงไหม สรุปคือเครื่องมันไม่ช็อตค่ะทุกคนเพราะไบรท์ตอบความจริง พอเครื่องมันไม่ช็อตพี่ คนน้องก็รู้ว่าคนพี่ตอบความจริง น้องถึงกับยิ้มแป้นพอใจในคำตอบของพี่เลยทีเดียว เออ น้องดิวลูก ถึงหนูจะไม่มีเครื่อง แม่ก็บอกหนูได้นะครับ ว่าลูกพี่ของหนูไม่มีทางถอยให้ใครมาจีบแฟนตัวเองได้แน่นอน ขนาดแค่แฟนบอยเขามาเตาะคนที่ลูกพี่หนูชอบ ลูกพี่หนูเขายังรีบเกทับแฟนบอยกลับไปทันทีว่าตัวเองคือตัวจริงอะครับ ค่ะ และคนต่อไปที่จะถามไบรท์ก็คือน้องวินนั่นเองค่ะทุกคน น้องวินถามพี่ว่าระหว่างอาเมะกับเบลลี่คาเทียใครน่ารักกว่ากัน ไบรท์ตอบว่าอาเมะดิ ลูกสาวผมดีที่สุดอยู่แล้ว ลูกใครใครก็รัก แต่สรุปเครื่องมันช็อตค่ะทุกคน นั่นไง หนูลูก ก็หนูดันไม่ตอบความจริงอะครับ เครื่องมันก็เลยช็อตไง คือเอาจริงๆที่น้องวินกล้าถามคำถามนี้ เชื่อเถอะค่ะว่าน้องวินมั่นใจอยู่แล้วว่าไบรท์ไม่ได้รักอาเมะแค่ตัวเดียวแล้วในตอนนี้ แล้วถ้าเบลลี่และคาเทียเป็นลูกของน้องวินแค่คนเดียว น้องจะไม่มีทางถามคำถามนี้กับพี่อย่างแน่นอน คือที่น้องถามเพราะเด็กๆทั้งสามตัวก็คือลูกๆของไบรท์เหมือนกัน คือทั้งสามตัวเป็นลูกของพวกเขาทั้งคู่นั่นเองค่ะทุกคน คือถ้าเบลลี่กับคาเทียเป็นลูกของน้องวินแค่คนเดียว แล้วถ้าได้เจอกับไบรท์แค่ไม่กี่ครั้ง น้องจะไม่มีทางเอาคำถามนี้มาถามพี่หรอกค่ะทุกคน เพราะถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆ คำตอบมันก็จะต้องชัดเจนอยู่แล้วว่าในสายตาของไบรท์อาเมะต้องน่ารักที่สุดอยู่แล้ว แต่นี่น้องถามเหมือนมั่นใจอะว่าตอนนี้ในใจของไบรท์มีลูกๆของตัวเองเข้ามาเพิ่มอีกสองตัวแล้ว คือพอเครื่องมันช็อตปุ๊บไบรท์ก็คือดูตกใจมาก แล้วก็พูดว่าผมไม่ได้โกหกนะ แต่สายตาน้องวินที่มองพี่เหมือนน้องรู้เลยนะคะ ว่าคนพี่ไม่ได้พูดความจริง หนูรู้ที่หนูโดนช็อตก็เพราะว่าหนูพูดไม่หมดไง หนูต้องพูดว่าน่ารักทั้งสามตัว เพราะยังไงทุกตัวก็คือลูกๆของผม ลูกใครใครก็รักอะไรประมาณนี้ครับ คือถ้าหนูตอบตัวใดตัวหนึ่งอีกสองตัวก็จะต้องน้อยใจนะสิ ผลของการที่ลูกกลัวโป๊ะ แล้วไม่พูดความจริงก็คือโดนช็อต แล้วยิ่งทำให้โป๊ะหนักกว่าเดิมอีกค่ะทุกคน โอ้ย คนปากกับใจไม่ตรงกันก็จะโดนแบบนี้แหละค่ะคุณขา ค่ะ คือพอโดนช็อตน้องก็ตกใจและนึกถึงใจของลูกสาวขึ้นมาทันทีเลย แล้วก็พูดว่าป่านนี้อาเมะนั่งงอนอยู่บ้านแล้ว โอ้ยหนูไม่ต้องห่วงหรอกครับลูก อาเมะน่ะรู้ตั้งนานแล้วล่ะว่าตอนนี้ในใจของป๊าป๊าเขาไม่ได้มีแค่เขาตัวเดียวแล้ว ไม่งั้นทุกครั้งที่หนูไปหาลูกอีกสองตัวกลับมาอาเมะจะงอนทุกครั้งเหรอ นั่นก็แสดงว่าสัตว์เขามีสัญชาตญาณรับรู้ได้เหมือนกันว่าตอนนี้ในใจของเจ้าของไม่ได้มีเขาแค่ตัวเดียวอีกแล้วอะว่าไหมคะทุกคน ค่ะ และคนต่อไปที่จะถามไบรท์ก็คือน้องตู น้องตูถามว่าคนที่พี่ไบรท์ ดี เอ็ม ไปหาล่าสุดคือใคร พอได้ยินคำถามสีหน้าของไบรท์ก็คือเลิกลักขึ้นมาทันทีเลยค่ะทุกคน แล้วก็พยายามคิดว่าตัวเอง ดี เอ็ม ไปหาใครเป็นคนล่าสุด และในระหว่างที่กำลังคิดอยู่ น้องดิวก็ถามขึ้นมาว่ามันเยอะหรือว่าจำไม่ได้ แล้วไบรท์ก็รีบตอบแบบลนลานทันทีว่าไม่ได้ ดี เอ็ม นานแล้ว ไม่ได้ ดี เอ็ม นานแล้ว แล้วทุกคนต่างก็พากันขำลั่นเลยล่ะค่ะ แล้วไบรท์ก็ตอบว่าเหมือนจะเป็นพี่จอร์จ พี่จอร์จ ดี เอ็ม มาถามเรื่องแมว แล้วพอไบรท์ตอบแล้วน้องตูก็เอื้อมมือมากดปุ่มที่เครื่อง เพื่อให้เครื่องมันทำงาน แล้วจังหวะที่น้องตูเอื้อมมือมากดปุ่มนั่นเอง แล้วเหมือนมือน้องตูจะอยู่ใกล้กับมือของไบรท์มาก แล้วทุกคนดูสายตาเจ้าคนน้องสิคะ จ้องที่มือน้องตูแบบเขม็งเลยล่ะค่ะทุกคน เออ หนูลูก ใจเย็นก่อนลูก ใจเย็นก่อน แค่โดนนิดโดนหน่อยไม่เป็นไรหรอกครับลูก น้องตูเป็นน้องสาวนะ ท่องไว้ครับลูกท่องไว้ โอ้ย เหมือนจะมีคนหวงแฟนหนึ่งอัตราหรือเปล่าคะคุณขา ค่ะ ในระหว่างที่เครื่องมันกำลังทำงานเพื่อจับเท็จคำตอบของคนพี่อยู่ เจ้าคนน้องก็คือจ้องไปที่เครื่องแบบลุ้นและอยากรู้มาก สรุปคือเครื่องมันช็อตค่ะทุกคน แล้วเจ้าคนพี่คือหน้าตาตกใจมาก คือช็อกไปชั่วขณะกันเลยทีเดียว แล้วน้องตูก็ถามว่าใครเปล่า แล้วน้องดิวก็ถามว่าไม่ใช่พี่จอร์จหรอกหรอ แล้วไบรท์ก็เลิ่กลั่กแล้วตอบว่าไม่รู้เลยว่ะ แล้วน้องดิวก็พูดว่าเฮ้ย แล้วไบรท์ก็บอกว่า เยอะ เอ้ย นานแล้ว โอ้ยน้องดิวลูก หนูกำลังทิ้งระเบิดไว้ที่ลูกพี่ของหนูเลยนะนั่นน่ะ เออ ไบรท์ครับ หนูจะเล่นมุกอะไร หนูก็หันไปมองหน้าน้องด้วยนะครับลูก ตอนนี้น้องน่าจะกำลังอยากรู้มากๆแล้วล่ะ ว่าหนู ดี เอ็ม ไปหาใครกันแน่ คือถึงน้องจะสงสัยและอยากรู้ แต่น้องก็พยายามฝืนยิ้มฝืนหัวเราะต่อไปค่ะทุกคน โอ้ยตายตายตาย แบบนี้กลับไปถึงบ้านสงสัยจะต้องมีคนเคลียร์กันยาวๆแน่ค่ะคุณขาค่ะ และมาถึงคำถามของนานิค่ะทุกคน นานิถามไบรท์ว่า ถ้าไบรท์เป็นผู้หญิงจะเลือกใครในสี่คน เอฟ โฟร์ มาเป็นแฟน ไบรท์ตอบทันทีว่าเลือกไทม์ เพราะรู้ว่าไทม์เป็นคนยังไง สรุปเครื่องช็อตค่ะทุกคน แล้วไบรท์ก็ถามว่าทำไมอ่ะ ไทม์น่ารัก เออ หนูลูก ที่เครื่องมันช็อต เพราะจริงๆแล้วในใจของหนูมันมีแต่ชื่อกวินอยู่หรือเปล่าเอ่ย เครื่องมันเลยจับได้ว่าหนูไม่ได้พูดความจริงอ่ะ ค่ะ แล้วสีหน้าไบรท์ตอนที่รู้ว่าเครื่องมันรู้ความในใจของตัวเองถึงปากจะพูดว่าไทม์น่ารัก แต่สีหน้าดูเลิ่กลั่กดูมีพิรุธสุดๆ และในระหว่างนั้นสีหน้าเจ้าคนน้องก็คือยิ้มกรุ้มกริ่มเหมือนจะรู้ว่าในใจของพี่ไม่ได้เลือกไทม์แต่เลือกตัวเอง เพราะสีหน้าของน้องคือมีความขิงค่อนข้างมากเลยล่ะค่ะทุกคน ค่ะ แล้วก็มาถึงคิวของน้องวินเล่นบ้าง คนที่ถามน้องเป็นคนแรกก็คือนานิ นานิถามว่าน้องวินคิดว่าตัวเองหล่อกว่าพี่ใช่ปะ แล้วน้องวินก็ตอบทันทีเลยว่าแน่นอนครับ แล้วในระหว่างที่น้องกำลังลุ้นอยู่ว่าเครื่องมันจะช็อตไหม เจ้าคนพี่ก็พูดขึ้นมาว่าไม่ช็อตหรอกข้อเนี้ย เดี๋ยวนะ หนูลูก หนูรู้ได้ไงว่าข้อนี้เครื่องมันจะไม่ช็อต ทำไมอ่ะ เพราะหนูมั่นใจว่าน้องหล่อกว่านานิหรอ หรือว่าหนูพยายามจะปลอบใจไม่ให้น้องกลัว คือหนูกำลัง spoil น้องอยู่ใช่ไหม คือสงสัยที่ไบรท์พูดแบบนี้เพราะในสายตาของไบรท์นั้นคนน้องหล่อกว่าทุกคนแน่ๆว่าไหมคะทุกคน ค่ะ สรุปข้อนี้เครื่องมันช็อตค่ะทุกคน อ๋อ ที่เครื่องมันช็อตเพราะในใจของน้องไม่ได้คิดว่าตัวเองหล่อกว่าพี่นานิ แต่คนที่ในสายตาของน้องมองว่าหล่อก็คือเจ้าคนพี่นั่นเอง เพราะเจ้าคนน้องจะชอบชมเจ้าคนพี่ออกสื่ออยู่บ่อยๆว่าพี่หล่อแหมจะว่าไปไอ้เครื่องนี้มันก็จับความคิดความรู้สึกของคนได้เก่งจริงๆนะเนี่ย ค่ะ และคนที่ถามต่อมาก็คือน้องดิว และน้องดิวถามว่าถ้าเกิดว่ามีผมห้าคนกับมีผมห้าขวบพี่จะเลือกแบบไหนดี น้องวินตอบว่าเอาห้าขวบแล้วกันเพราะชอบเด็ก สรุปข้อนี้คือเครื่องช็อตค่ะทุกคน ค่ะ และคำถามต่อมาคนที่ถามคือเจ้าคนพี่ค่ะทุกคน คนพี่ถามน้องว่าถ้าต้องแข่งจีบสาวกับพี่คิดอยู่แล้วใช่ไหมว่าต้องชนะพี่ น้องวินตอบทันทีเลยว่าคิดอยู่แล้วครับ ค่ะ และข้อนี้เครื่องมันก็คือช็อตอีกแล้วค่ะทุกคน แล้วเจ้าคนพี่ก็คือดีใจมากๆที่น้องตอบผิด เพราะแค่นี้คนพี่ก็รู้ละว่าตอนนี้เจ้าคนน้องจีบสาวคนไหนไม่ได้แล้วแน่ๆ เพราะในสายตาของน้องไม่ได้มีไว้มองสาวที่ไหนอีกแล้ว เพราะในสายตาของคนน้องมีไว้มองแค่คนพี่คนเดียวเท่านั้น จริงไหมคะทุกคน ค่ะ และคนที่ถามต่อมาก็คือน้องตู น้องตูถามว่าถ้าพี่วินเป็นผู้หญิงจะเลือก เอฟ โฟร์ คนไหนมาเป็นแฟน น้องวินตอบว่ากวินสิครับ เพราะผมรู้จักเขาดีที่สุด พอน้องวินตอบปุ๊บ นานี้ก็ยิ้มแล้วก็พูดว่าตอบเหมือนกันเลย คือคำพูดของเจ้าคนน้องเหมือนเจ้าคนพี่แบบเป๊ะๆเลยล่ะค่ะ คนพี่ก็เลือกไทม์เพราะบอกว่ารู้จักไทม์ดีที่สุด เจ้าคนน้องก็เลือกกวินเพราะบอกว่ารู้จักกวินดีที่สุด จ้า แม้แต่คำพูดยังเหมือนกันเลยเนาะ ตอนนี้โคลนนิ่งกันมาแบบแทบจะทุกอย่างจริงๆ ก็แฟนกันนี่เนาะทุกคนเนาะ ค่ะ แล้วตอนที่รอลุ้นว่าเครื่องมันจะช็อตไหม น้องวินก็มีแอบยกนิ้วขึ้นจากเครื่องเล็กน้อยค่ะทุกคน แล้วเจ้าคนพี่ก็นั่งจ้องนิ้วน้องแบบไม่วางตาเลย แล้วก็ทำเสียงปิ๊บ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  แล้วพอเห็นน้องยกนิ้วขึ้นนิดหนึ่งก็รีบยกมือขึ้นแล้วพูดว่าครูครับ มันยกนิ้วครับ แหม แกล้งแซวแกล้งหยอกน้องแหละค่ะ ดูออก สรุปข้อนี้เครื่องไม่ช็อตค่ะทุกคน แสดงว่าน้องตอบตามที่ตัวเองคิดจริงๆ ค่ะ พอทุกคนเล่นเกมเสร็จ ไบรท์ก็มีถามความรู้สึกของทุกคนในการมาถ่ายแบบร่วมกันในวันนี้ และถามว่าใครชอบชุดไหนกันบ้าง น้องดิวบอกว่าชอบทุกชุด ไบรท์บอกว่าชอบชุดที่นานี้ใส่ น้องตูบอกว่าชอบชุดที่ตัวเองใส่ ส่วนนานี้บอกว่าชอบทุกชุด ส่วนน้องวินบอกว่าชอบชุดของพี่ไบรท์อันนี้ พอคนน้องบอกว่าชอบชุดที่คนพี่ใส่ เจ้าคนพี่ก็รีบลุกขึ้นอวดชุดและอวดความหล่อของตัวเองทันที แหม คนน้องคงชอบแหละค่ะ เพราะคนพี่ใส่แล้วดูหล่อดูดีมากๆ เจ้าคนพี่พอรู้ว่าน้องชอบชุดที่ตัวเองใส่ก็ยืดทันทีเลยนะพ่อ ค่ะ พอน้องวินบอกว่าชอบชุดที่พี่ไบรท์ใส่ นานี้ก็รีบถามสวนขึ้นมาทันทีเลยว่า แต่ไม่ชอบไบรท์ แล้วน้องวินก็ตอบว่าชอบด้วย แล้วน้องก็พูดว่า โหยชงมาอย่างนี้ แล้วทุกคนต่างก็พากันขำลั่นเลยทีเดียว ใดๆก็คือทีมงานที่ทำซับทำมาซะอ่านแล้วเขินเลยค่ะทุกคน คือน้องตอบแค่ว่าชอบด้วย แต่ทีมงานใส่ซับมาว่าไม่ได้ชอบแค่ชุด คนก็ชอบด้วย จ้า ใส่ซับมาแบบนี้ shipper อย่างเราก็เขินม้วนนะสิคะคุณขา โอ้ย พอน้องบอกว่าชอบ คนพี่ก็ดูดีใจดีดาเชียวนะ ดีใจที่น้องกล้าพูดว่าชอบตัวเองต่อหน้าสื่อแบบนี้ คือเดี๋ยวนี้เจ้าคนน้องจะชอบพูดออกสื่ออยู่บ่อยๆเลย ว่าพี่น่ารักบ้างล่ะ หล่อบ้างล่ะ บอกว่าชอบบ้างล่ะ ตายตายตาย คือเขาชัดเจนกันมากขึ้นจริงๆเนาะทุกคน คือชัดเจนไม่ชัดเจนก็คิดดูนะคะ ขนาดวันนี้มากันยกทีม เอฟ โฟร์ แต่ดูยังไงยังไงก็เหมือนทุกคนมาเพื่อช่วยชงให้คู่ไบรท์วินอยู่ดี คือมาห้าคนแต่เหมือนมาเน้นๆแค่สองคน คือจะงานเดี่ยวงานคู่งานรวมงานกลุ่มยังไงก็บดบังความสัมพันธ์ของพวกเขาทั้งคู่ไม่ได้เลยจริงๆค่ะคุณขา ค่ะ และตอนท้ายๆคลิป เจ้าสองแฝดของเราก็ได้พากันแกล้งแม่อีทค่ะทุกคน คือพวกเขาพาแม่อีทมาเล่นเกมจับเท็จด้วยเหมือนกัน แถมเจ้าเมเทวินยังพูดอีกว่านี่จะเป็นครั้งแรกนะครับที่คุณอีทออกกล้องและออกสื่อนะครับผม ทุกคนต้องจับตาดูให้ดีนะคะ แล้วไบรท์ก็พูดว่าคำถามเดียวในวันนี้ก็คือพี่อีทรักไบรท์วินไม่เท่ากันใช่หรือเปล่า พี่อีทรีบตอบทันทีเลยว่าไม่จริง ไบรท์เลยถามว่าไม่จริงนะครับ พี่อีทก็ตอบอีกว่าไม่จริง แล้วในระหว่างที่รอดูอยู่เครื่องมันจะช็อตไหม เจ้าสองแฝดก็คือลุ้นมากลุ้นกว่าแม่อีทอีกค่ะทุกคน สรุปคือเครื่องมันไม่ช็อตค่ะ คือทำเอาเจ้าสองแฝดถึงกับอุทานออกมาว่าเฮ้ยกันเลยทีเดียว คือต่างพากันเซอร์ไพรส์และดีใจสุดๆที่รู้ว่าแม่อีทรักตัวเองเท่ากันทั้งคู่ แล้วเจ้าสองแฝดก็ดีใจจนพากันเข้าไปกอดแม่อีทกันทั้งคู่เลยค่ะ คือภาพที่ลูกชายสองคนพร้อมใจกันกอดแม่มันเป็นภาพที่เห็นแล้วทำให้เรายิ้มตามและมีความสุขมากๆเลยล่ะค่ะทุกคน คืออีกความรู้สึกหนึ่งก็คือมองแล้วอิจฉาแม่อีทนะคะ ที่มีลูกที่หล่อๆและแสนดีสองคนมารุมกอด แต่มองอีกแวบหนึ่งก็เหมือนแม่มาให้พรลูกทั้งสองตอนส่งตัวลูกๆเข้าหอเหมือนกันนะคะเนี่ย คือทำให้เรานึกภาพออกเลยว่าถ้าวันข้างหน้าเขาทั้งคู่เกิดแต่งงานกันขึ้นมาจริงๆ คนที่จะต้องมาอวยพรให้น้องทั้งคู่ในวันเข้าหอก็คงจะมีพี่อีทรวมอยู่ในนั้นด้วยแน่ๆค่ะทุกคน คือถึงมันจะยังไม่ถึงวันนั้น
Okay.
เราก็มองภาพนี้กันไปก่อนแล้วกันนะคะ เพราะพี่ชมคิดว่าภาพจริงมันก็คงไม่ต่างไปจากนี้มากเท่าไหร่หรอกค่ะทุกคน ค่ะ วันนี้ถึงเขาจะมากันแบบยกทีม แต่เราก็ยังฟินคู่ได้อยู่ดี เพราะฉะนั้นถ้าซีรีส์ออนจริงๆก็ไม่ต้องห่วงนะคะ มันไม่มีอะไรมากั้นความขี้ชิปของเราได้หรอกค่ะ ตราบใดที่เรายังคงคิดว่าเขาทั้งคู่คือคู่จริง มันก็จะมีอะไรมาให้เราได้หวีดและได้ฟินกันอยู่เสมอแหละค่ะทุกคน ค่ะ งั้นวันนี้เราหวีดเราฟินกันแค่นี้พอก่อนนะคะ เอาไว้เราค่อยมาฟินกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคน งั้นสำหรับวันนี้พี่ชมต้องขอตัวไปพักก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะ งั้นสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้พี่ชมก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้พี่ชมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ